จะ cover กับดูชมนะครับนอกเหนือจากนี่ก็ถือว่าการ แม่เขินครับเขิน ขวาครับบรรดาแฟนบอลนี่ค่อนข้างจะ ฉะนั้น ไม่หลีกนะครับมีจำหน่าย กำลังคู่กับกองเชียร์ของทีมชาติไทยที่นี่แห่งนี้ครับเห็นว่าแสงไฟของสนามเกินพิกัดครับ
โอเคครับ กลับมาชมไฮไลท์นะครับ เกมระหว่าง เอ็ม เอช นครศรีซิตี้นะครับ กับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีนะครับ สุดมันเลยครับ เกมที่เดิมพันนะครับ การเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ชั่วคราวนะครับจ่าฝูงนะครับของ โซนตอนล่างในรอบแชมเปี้ยนชิพของไทยลีกสามนะครับ มาดูจังหวะที่อังเดหลุยไลเต้มีจังหวะได้ยิงนะครับ ในช่วงต้นครึ่งแรกไม่เข้ากรอบนะครับ มาดูฝั่ง กาญจนบุรีบ้างนะครับ เนี่ยครับ จังหวะนี้ครับมาดูบ้างนะครับ มีจังหวะได้ยิงไกลนะครับ ของทางด้านอิทธิพลนะครับ แต่ไม่เข้ากรอบ เรามาดูจังหวะนี้บ้างครับ จังหวะได้โขกของอดิเทพนะครับ กองกลางของ นครศรีครับ แต่ว่าเข้ามือของพีระเดชนะครับ และนี่เป็นจังหวะที่ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับของนครศรีนะครับ จังหวะยิงนะครับ หน้ากรอบเขตโทษนะครับของอดิเทพนะครับ นี่ครับซัดหายเลยครับ คือเริ่มต้นมาจังหวะที่พีระเดชออกมาไม่เจอบอลนะครับ ก็เลยทำให้ทางผู้เล่นนครศรีฉวยโอกาสเนี่ยครับ แล้วยิงสวนตัวเข้าไปเลยครับ เซฟไม่ไหวครับพีระเดชนะครับ ออกมายืนไกลกว่าเส้นประตูไปหน่อยนะครับ ก็เซฟลำบากนะครับสำหรับผู้รักษาประตู โดน อดิเทพยิงลูกนี้ให้ เอ็ม เอส นครศรีนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับ แล้วก็มาสู่เกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ มาดูจังหวะ นี้บ้างครับของอังเดหลุยไลเต้นะครับ เป็นคนที่มีจังหวะ ได้ยิงได้กดดันแนวรับของนคร ของทางด้านของกาญจนบุรีอยู่ตลอดนะครับ ดูจังหวะนี้บ้างครับทางด้านของเรียวนะครับ หลุดมาทางกราบซ้ายครับ แต่ว่าจ่ายบอลไม่ตรงเพื่อนนะครับ จังหวะนี้ได้เสียวเหมือนกันครับ จังหวะยิงของเซอร์จี้ทูมัสยันนะครับ มาดูจังหวะนี้บ้างครับเป็นจังหวะได้ยิงอีกรอบนะครับของสุภกฤษครับ แต่นี่เป็นจังหวะได้ประตู สองศูนย์ นะครับ ของ เอ็ม เอช นครศรีครับ อังเดหลุยไลเต้ครับยืนโล่งๆครับแล้วแปเข้าไปง่ายๆเลยครับ ต้องชมทางด้านของสนั่นนะครับคนที่จ่ายบอลมาให้เนี่ยพาบอลแบ็กซ้ายนะครับตัวสำรองพาบอลขึ้นมาครับแล้วหาช่องจ่ายให้อังเดหลุยครับ แปสวนเข้าไปง่ายๆเลยครับ สองศูนย์ ครับขึ้นนำครับ เป็นสถานการณ์ที่เจ้าบ้าน นครศรีกุมความได้เปรียบไว้ทุกอย่างเลยครับนะตอนนั้นครับ และนี่เป็นอีกจังหวะครับที่ควรจะเป็น สามศูนย์ แล้วครับ อังเดหลุยไลเต้มีโอกาสได้ยิงสองรอบครับแต่ไม่เข้าครับ ก่อนจะมาเจอจุดพลิกเกมครับในช่วงท้ายเกมครับ เมื่อนิราชครับกัปตันทีมโดนเหลืองสองครับแล้วมันส่งผลต่อเนื่องมาถึงประตูนี้เลยครับ ธนกรครับเซนเตอร์แบ็กของ กาญจนบุรีเติมขึ้นมาโขกครับให้กาญจนบุรีไล่ตื้นมาเป็น สองหนึ่ง ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ โมเมนตัมนี่พลิกเลยครับ จาก นครศรีควรจะชนะง่ายๆกลายเป็นว่าต้องมาลุ้นท้ายเกมนะครับเพราะว่าโดนไล่มาเหลือ สองหนึ่ง ครับ แต่ไล่ไม่ทันนะครับจบเกม เอ็ม เอส นครศรีชนะไป สองประตูต่อหนึ่งครับในเกมนี้